เรื่องของโควิด สิบเก้า ค่ะวันนี้ทางศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ก็มีการประชุมกันนะคะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานในการประชุมค่ะเมื่อช่วง สิบโมงเช้าที่ผ่านมาเตรียมที่จะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว มีแผนจะนำร่องรับนักท่องเที่ยวที่ได้รับวัคซีนแล้วก็จะเริ่มจากจังหวัดที่มีความพร้อมก่อนก็คือจังหวัดภูเก็ตและถ้าทำได้ดีจะขยายไปยังจังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆอย่างเช่นเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งก็มีการคาดหวังว่าจะสามารถเปิดประเทศได้เร็วขึ้นจากกำหนดเดิมที่จะเปิดหนึ่งตุลาคมนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นายกรัฐมนตรีได้ทักทายผู้เข้าร่วมประชุมด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มค่ะแล้วก็บอกกับที่ประชุมด้วยนะคะบอกว่าทุกคนที่มาในวันนี้ล้วนแต่เป็นหลักในการบริหารในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทางด้านเศรษฐกิจจึงขอให้ร่วมกันรับฟังข้อเสนอว่าจะทำอะไรได้บ้างโดยเฉพาะการทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นและต้องปลอดภัยจากโควิด อย่างไรก็ตามหลังจากประชุมไปได้เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงนายกรัฐมนตรีได้ออกมาแถลงข่าวผู้สื่อข่าวบอกว่าสีหน้าของท่านนายกเนี่ยเคร่งเครียดโดยช่วงหนึ่งก็พูดถึงเรื่องของการใช้งบประมาณที่ถูกวิจารณ์ว่าเป็นการแจกเงินลองฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
ผมไม่สามารถจะทำให้ทุกคนเข้าใจได้หมดอะ แต่ผมก็อยากให้ทุกคนได้พยายามทำความเข้าใจกับผมหน่อยว่าผมพยายามจะทำอย่างเต็มที่ นะ ในการใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวัง ไม่มีเงินให้ก็ไม่ชอบพอให้ก็บอกว่าแจกเงินแล้วมันจะไปทางไหนกรุณาเสนอแนวทางที่มันเหมาะสมให้ผมดูสิ วันนี้ในส่วนนี้เราก็ต้องใช้จ่ายไปเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้กรุณาเข้าใจด้วยผมไม่เคยโทษประชาชน และผมไม่อยากจะโทษใครทั้งสิ้น โอเคนะขอบคุณ
ค่ะสีหน้าเคร่งเครียดนะคะหลังจากที่แถลงข่าวเสร็จท่านนายกก็ไปประชุมอีกรอบหนึ่ง
ครับ